สวัสดีจ้า วันนี้ก็จะพามาเก็บลูกบวบนะจ๊ะ ซึ่งเป็นบวบที่ปล่อยทิ้งไว้ให้มันแก่แล้วเนาะ เราจะมาดูกันว่าเก็บลูกบวบไปทำอะไรจ้า อันนี้เป็นบวบกลมนะจ๊ะ บวบกลมเราก็ตั้งใจที่จะปล่อยให้มันแก่ไว้ แต่จริงๆแล้วไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้เลยนะจ๊ะ เพราะว่า ตอนที่เราตั้งใจว่าจะปล่อยให้มันแก่ทิ้งไว้ก็คือเห็นเป็นลูกใหญ่ๆแล้วอะเนาะ ก็เลยเออปล่อยให้มันให้มันทิ้งไว้ให้มันแก่เลย แต่พอเวลานั้นปุ๊บมาเห็นมีลูกเล็กลูกน้อยแบบ เสียดายมากเลยนะจ๊ะ ถ้าไม่งั้นก็เอาไปผัดไปแกงได้เนาะ อร่อยเหมือนกัน อร่อยมากๆเลยจ้ะ เพราะว่าตอนที่เรามองไม่เห็นเนาะ ก็คือใบมันใบมันสดแล้วก็เราก็ไม่ได้มีเวลามาแหวกดูว่าเออมันอยู่ตรงนั้นตรงนี้นะจ๊ะ ก็เสียดายจ้ะ แต่ว่าเราก็มาเก็บ ลูกแก่ของมัน เดี๋ยวไปดูกันจ้ะว่า เราจะทำยังไง ไปดูกันเลยจ้า การแกะก็จะใช้นิ้วบีบลงไปนะจ๊ะ มันก็จะทำให้แกะง่าย มันก็จะลอกออกมาเป็นแผ่นๆเลย แล้วก็จะมี ตรงตรงท้ายตรงท้ายของมันนะเนาะ มันจะมีรูซึ่งจะมีเมล็ดของมันที่อยู่ข้างในสีดำๆมาจะออกมา เราก็จะเก็บเมล็ดตัวนี้ไว้เพื่อที่จะเอาไปปลูก ในคราวต่อไป คือไปขยายพันธุ์ได้ ฟักนึงเนี่ยได้เมล็ดอย่างเยอะเลย เดี๋ยวมาดูกันเลยจ้ะ ฝักนี้คือแก่เกินไปเนาะ มันจะเป็นสีน้ำตาลแล้วก็จะคล้ำๆดำๆเหมือนเน่าข้างในเราก็จะไม่เอานะจ๊ะ ก็จะทำการแกะแบบนี้ไปจนกระทั่งมันเสร็จ เดี๋ยวเรามาดูกันจ้ะว่าเราจะได้เยอะไหมเนาะ นี่คือเมล็ดบวบนะจ๊ะ เราก็จะเก็บใส่ถุงไว้ปลูกต่อไปจ้ะ เดี๋ยวมานับกัน นี่คือผลงานที่เราแกะได้ คือฝักบวบ เราจะเอาไปทำอะไรไปดูกันเลยจ้า อันนี้เพื่อนบ้านเขาขอไว้เนาะ มันเป็นลูกบวบ เราก็จะเก็บไว้ให้เขาเลย เขาจะเอาพันธุ์ไปปลูก แล้วก็เก็บไว้ให้เขาเป็นลูกๆเลยจ้ะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาจะมาเอาตอนไหนเนาะ หลังจากเราแกะเสร็จแล้วก็จะเก็บใส่ถุง เอาแขวนไว้ในครัวเพื่อที่เวลาเราจะหยิบใช้แล้วก็มันก็จะไม่เป็นฝุ่นด้วย ก่อนเวลาเราจะใช้งานนะจ๊ะ เราก็จะต้องเอามาแช่ในน้ำก่อน แช่แป๊บเดียวเท่านั้นแหละมันก็จะอ่อน ใยของใยบวบเนี่ยจะอ่อนเลย ก็มาเฉลยในตอนท้ายนะจ๊ะว่าเราทำไมเราถึงปล่อยให้บวบมันแก่แห้ง เพราะว่าเราต้องการที่จะเอาใยบวบเนี่ยมาใช้งาน ก็คือสามารถเอามาตัดเป็นชิ้นแบ่งครึ่งนะจ๊ะ แล้วก็เอามาล้างจานได้ ขัดหม้อได้ แล้วก็เอาไปขัดตัวขัดผิวก็ได้นะจ๊ะ นี่คือ วัสดุเครื่องใช้ที่เราสามารถหาได้จากธรรมชาติแล้วก็ในสวนของเรานะจ๊ะ